ผู้ชาย 3 แบบห้ามเอามาทำผัวเด็ดขาดนะครับ ข้อ 1 นะ พวก EQ ต่ำความสามารถในการควบคุมอารมณ์ไม่มี ตอนดีก็ดีแต่ตอนปี๊ดโอ้โหปี๊ดเขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของด่าทอเอาสารพัดสัตว์ออกจากปากหมดบี้บล็อกสายบล็อกไลน์เราอยู่กับพวกนี้ซึมเศร้ากินนะครับ ชีวิตอย่างนี้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ไม่ได้หรอก จะรวยจะหล่ออะไรแค่ไหน สุดท้ายแม่ง devil หรือตัวมารมันก็ออกมาใช้กับเราตลอดเวลาอยู่ดี ข้อที่ 2 ครับพวก control นะพวก toxic control ชีวิตเราทุกอย่างห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามคบเพื่อนห้ามทำงานห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามออกไปเที่ยวห้ามห้ามห้ามจะขังเราไว้อยู่ในเขาเรียกคุกอารมณ์ของแม่งอยู่อย่างเดียว เราไม่ใช่ทาสหาแฟนไม่ได้หาเจ้านายอย่าไปอยู่ และข้อที่ 3 พวก narcissism นะครับพวกโลกหมุนรอบตัวเอง ขอโทษใครไม่เป็นอีโก้สูง คนทุกคนต้องมาทำทุกอย่างเพื่อความสุขของกู อยู่กับพวกนี้กลายเป็นขี้ข้านะครับเอาไปแลกกับเศษอารมณ์ความรักของเขามา แล้วก็ต้องไปนั่งบูชาชาบูมันทั้งตลอดชีวิตอย่าไปทำแล้วต้องหาคนแบบไหนล่ะ คุณลองดูคอร์สผมชื่อ First Class อย่างแรกมันจะเปลี่ยน mindset คุณให้เป็นคนดูแพง เป็นคนดูดี และอย่างที่ 2 คุณจะไม่ไปตกหลุมกับไอ้ผู้คน 3 ประเภทนี้โดยอัตโนมัติเพราะ mindset คุณถูกดันขึ้นสูงไปเรียบร้อยแล้ว และอย่างที่ 3 พอ mindset เราอยู่ข้างบนนี้แน่นอนว่าคนที่เข้ามา มันจะเป็นคนเลเวลเดียวกัน และเดี๋ยวนี้คุณก็เลือกจิ้มเอาได้เลย เป็นผู้เลือกบ้าง อย่าเป็นผู้ถูกเลือกไปตลอดกาลทักมาได้ครับ